สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไยของพ่อพลนะครับผมวันนี้เรามาบุกถึงสวนพ่อพลเลยนะครับผมว่าลำไยที่เก็บจากต้นในสวนจะเป็นอย่างไรกับลำไยฤดูเราไปชมพร้อมกันเลยครับมาถึงปุ๊บมาเจอน้องป๊ะเลยป๊ะมาเร็วป๊ะ มาเจอที่คุณพ่อก่อนนะครับผมโอ้โหคุณพ่อบรรยากาศบ้านสวนนะครับผมบ้านสวนพ่อพลนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อไปดูว่าต้นที่เราจะขายกันคือต้นไหนนะครับผมโอ้ลูกใหญ่นะครับแต่ว่ามันอยู่สูงนิดนึงเดี๋ยวพ่อจะขึ้นให้เนาะ ลูกใหญ่ลูกโตแล้วก็สวยมากด้วยนะครับผมนี่ โอเคมันก็สวยอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็ขายไปที่ตะกร้าละ150 บาทฟรีค่าส่งนะครับผม150 บาทฟรีค่าส่งนะครับใส่ตะกร้าไว้ตะกร้าสีชมพู
ด้วย
นี่ท่านผู้ชมประมาณนี้ลูกโตอยู่นะครับผมลูกโตอยู่นะครับนี่
แต่ประมาณอีก3 วัน
อีก3 วันจะเก็บให้เนาะนี่ตรงนี้สวยท่านผู้ชมนี่ สวยงาม อยู่บนหลังคานะครับผมเดี๋ยวก็จะเก็บขายให้ กิโลกรัมละ กิโลกรัมตะกร้า150 บาทนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมก็คือเป็นลำไยที่เราเก็บใส่ตะกร้าตะกร้าก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ1ตะกร้าประมาณ3กิโลกรัมราคาที่150 บาทฟรีค่าส่งนะครับจะส่งโดยไปรษณีย์ไทยท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ1ตะกร้าเยอะอยู่นะด้วยความอร่อยด้วยนะครับใกล้ๆกับเหรียญ10เลยนะครับผมโดยประมาณนี้นะครับบางทีก็จะเป็นคละไซส์ไปนะครับบางทีอาจจะมีลูกเล็กปนไปบ้างท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณเหรียญ10นะครับผม กรอบอร่อยแน่นอนนะครับผมนี่สดๆเลยนะครับนี่ สดๆเลยห่อตะกร้าสีชมพูแบบนี้นะครับผม เยี่ยมเลยนะครับอย่าลืมกดสั่งด้วยกันด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ออกจากสวนลำไยของพ่อพลเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสวนของพ่อพลเองเลยนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผม สั่งกันได้ท่านผู้ชมเป็นคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าสั่งมาเป็นโทรมาสั่งก็ได้ท่านผู้ชมได้ทั้งนั้นนะครับผมเป็นข้อความคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมจะตอบกลับไปนะครับผมโอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมสำหรับการ ช่วยเกษตรกรในครั้งนี้นะครับผมก็อย่าลืมกันนะครับผมช่วยกันช่วยกันช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาตัวตะกร้าที่เป็นตัวอย่างโชว์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับกับลำไยนะครับของชาวสวนโดยตรงนะครับที่จังหวัดลำพูนมันจะอร่อยมากแล้วก็มีความ พิเศษของมันก็คือเราเก็บจากสวนโดยตรงแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์นะครับผมสดด้วยอร่อยด้วยนะครับผมก็ประมาณถ้าเป็นกรุงเทพภาคกลางก็1วันนะครับถึงแต่ถ้าเป็นทาง แต่แขนงออกไปเช่นภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ก็ใช้เวลาประมาณ2วันนะครับส่งวันนี้วันมะรืนได้นะครับผมยังอร่อยอยู่ท่านผู้ชมเปลือกมันจะอาจจะแข็งนิดๆนะครับแต่ว่าเนื้อในยังกรอบแล้วก็อร่อยหวานเหมือนเดิมนะครับผมบำรุงร่างกายด้วยทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับผมมีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ทำให้จิตใจแจ่มใสด้วยสำหรับลำไยนะครับผมก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมสั่งลำไยกันไปทานด้วยนะครับผมกับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับเป็นลำไยของพ่อพลเองนะครับผมเก็บสดๆจากสวนส่งวันนั้นสั่งวันไหนอีกวันก็ส่งให้เลยนะครับผมครับ ก็อย่าลืมสั่งกันนะครับผมสวัสดีครับ